อีกต่อ เคยเป็นไหม เดินงงหาที่ ไม่ได้ ตอนนั้นเรียบร้อยแล้ว สู้แกวไปเรื่อยๆเราจะไปที่ไหนต่อตามข้าพเจ้ามาธนพรเรื่องเล่า ว้าว ชอบไหม เคยซื้อแล้วคนสุดท้าย หลาน ไม่ถึงเดือน หลาน ไม่เจ้าหอมหอมกลิ่นหอมเนี่ยอโลมา ท่ามกลางผู้ไปเราขึ้นต่อชั้นสอง หิวใช่ไหมเมื่อกี้ก็กินมานี่ก็หิวแล้วไม่รู้หิวอะไรนักหนาโตแค่นี้กินเก่งเก่ง ท่ามกลางผู้คนในค่ำในคืนหลอกลวง มีใจหนึ่งดวง ที่ไปไกลกว่านั้น เปลี่ยนความรัก ชั่วคราว ความเอ๊ะเราจะมาถามอะไรเห็นไหมเดินมาถึงตรงนี้งงอีกแล้วงงอีกแล้ว เขาบอกอยู่ชั้นสอง ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักหนักก็วาง อย่าไปแบกมันไว้ชีวิตนี้อย่าแบก โอ้ยไม่ขยับแว่นอ้าวทางนี้ทางขึ้นทางนี้ทางลงแม่เจ้า บ่นอยู่ได้คนเดียวไม่รู้อะไรเดินบ่นอยู่เนี่ยจนชาวบ้านเขามองกันหมดแล้ว อย่าได้แคร์ <laughs> ไปหน่อย เราไม่รู้ ไม่ใช่ หากระไดลง เจอทางลงแล้วเอ๊ะตกลงเราจะขึ้นหรือเราจะลงเดี๋ยวขอตั้งสติ อ่ะลงก่อนแล้วกัน จะไปร้านนั้นน่ะ ใช่ไหมเพื่อนๆ วันนี้เราคุยได้ไม่มีใครตามเราเขาไม่บ้าเราเพี้ยนหรอกใช่ไหม เราก็ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักหนักก็วางว้าวข้างล่างมีขนมเยอะด้วยนะไม่ใช่เราที่หาทางลงมาเนี่ยหาทางลงซื้อขนมกิน เป็นอะไรในชีวิตนี้ขาดหวานไม่ได้ มีหลายอย่างนะให้เลือก ท่ามกลางผู้คนโอ้โหมีทั้งตอนนี้ก็ถือเทศกาลทานเจใช่ไหมธนพรทานไม่ได้แต่เคยทานไหมเคยเสร็จแล้วเหมือนแบบว่าไม่อันนี้เปรียบกับเปรียบเทียบของธนพรเองนะ เปรียบกับตัวเองอะ ทานแล้วมันเหมือนมันทรมาน พอเห็นตรงนู้นเราไปไหนไปนู่นไปนี่ใช่ไหมเราก็นึกอยาก กินเฟรนช์ฟรายอ่ะ เห็นเขากินอร่อยอร่อยนะเรากินไม่รู้จะอร่อยไหมเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง มีเมกาโน่ไหม แป๊บ เอาเมกาโน่หวานนิดนึง
หวานนิดเดียวนะคะกาแฟกลางๆหรือว่าเข้มค่ะ
ครับ กาแฟ
ค่ะ
เอาเข้มนิดนึง เท่าไหร่คะ
35
ทำไมถูกจังตรงนี้
ชงแบบโบราณ
ใช่ไหมอ๋อ ทานเมกาโน่กันไหม แล้ววันนี้เราจะนอนตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตี 4อีกแล้วเมื่อวานก็ตี 4เมื่อเช้าเนี่ยตี 4มาตื่นอีกทีนู้นตี 3
ตื่นเช้าอะ
ค่ะนอนดึก
ตื่น
<laughs> พูดไปทั่วนะ รอกาแฟเมกาโน่
ลองชิมดูนะคะ
ได้
ชงแบบโบราณ
อ๋อคล้ายๆโอเลี้ยงใช่ไหม
ไม่เป็นกาแฟนี่แหละแต่ว่าชงแบบโบราณชงมือ ลองชิมดูเผื่อถูกใจ
จ้าแล้วจะอยู่คลองสี่จะกลับมาซื้อซีเสียแล้วตรงนี้งานเขาจัดเลิกวันไหน
วันอาทิตย์ค่ะ
แค่อาทิตย์เดียวแล้ว
ค่ะอาทิตย์เดียว5 วัน
โอเค แม่ค้าก็บอกว่าให้ชิมก่อนถ้าไม่หวานเดี๋ยวเติมน้ำตาลให้ ดีดน่าดูเลยโอเคขอบคุณมากๆได้
เข้มพอไหมคะ
โอเคขอบคุณค่ะ ดีดวันนี้ต้องดีด นี่เขามีโต๊ะให้นั่งด้วยนะที่บอกให้มีร้านค้าเยอะก็บอกว่าอาทิตย์นี้ก็หยุดแล้ว เรานะหยุดเดินเพราะเห็นของทาน เขาบอกว้าวเย็นตาโฟ ข้าวคลุกกะปิ ใครเคยทานไหมข้าวคลุกกะปิอร่อยอร่อยสิบอกให้ เดี๋ยวเราหาทางออกก่อนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดกิเลส ท่ามกลางผู้คน ในค่ำในคืนเห็นไหมเนี่ย อันนี้เยอะนะเนี่ยรถแบบเนี้ย ไม่ต้องไปไกลเลยเสีย มีทุกสิ่งให้เลือกสรรแบตเตอรี่เทียม เราไปหาโดนัทดีกว่าชอบกินโดนัท ทำไมโดนัทมีใครตอบบ้างได้ไหมยังอ่ะโดนัททำไมถึงมีรู เดี๋ยวก็ออกไปนั่งคิดก่อนว่ามันตกลงเราซื้ออะไรแน่
แบบกันไปเลย แวะมาอิ่มอร่อยกันที่ดังกินนะคะ
ดังกินไม่ดังก็จะไม่กิน เมื่อกี้ดูฝั่งนู้นใช่ไหมนี่เราเปลี่ยนฝั่ง location ถูกกันเนี่ย35 บาท อย่าไปเอาถุงดิกินตลอดก็พอ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา จริงๆนึกไม่ออกนะไม่ใช่เราที่เดินวนอยู่อย่างเงี้ยนึกไม่ออกว่าเรามาซื้ออะไรแต่ตรงนั้นน่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง อันนี้อีกหนึ่งอย่างที่เรามาตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องทำ เลยนึกไม่ออกเลยเดินวนไปก่อนใช่ไหม ว่าไง ว่าไงวัยรุ่น โอเค ใครเป็นเหมือนเราบ้างเจอขนมแล้ววิ่งใส่ ไป พอซ้ำนี้ก่อนเนาะได้เวลาแล้วเจอกันนะ ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายหลาย